สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมือใหม่ลงทุนหุ้น วันนี้จะพามารู้จักเจาะลึกหุ้นที่อาจเป็นม้ามืดในตลาด AI และ Data Center ชื่อ Advanced Micro Devices Inc. ชื่อย่อหุ้น AMD เพราะอะไรถึงน่าสนใจมาเริ่มกันครับ AMD หรือ Advanced Micro Devices เป็นบริษัทข้ามชาติ และบริษัทเทคโนโลยีสัญชาติอเมริกัน มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองซานตาคลารา รัฐแคลิฟอร์เนีย และมีการดำเนินงานหลักอยู่ที่เมืองออสติน รัฐเท็กซัส AMD เป็นบริษัทผู้ผลิตฮาร์ดแวร์ และ fabless ที่ออกแบบและพัฒนาหน่วยประมวลผลกลาง หรือ CPU หน่วยประมวลผลกราฟิก หรือ GPU Array Gate แบบตั้งโปรแกรมได้ หรือ FPGA ระบบบนชิป หรือ SoC และโซลูชันคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูง AMD ให้บริการตลาดธุรกิจและผู้บริโภคที่หลากหลาย ครอบคลุมตลาดเกม ศูนย์กลางข้อมูล ปัญญาประดิษฐ์ AI AMD หรือ Advanced Micro Devices เป็นบริษัทผู้ผลิตชิปประมวลผลที่มีประวัติยาวนานในวงการเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ บริษัทนี้ได้รับการก่อตั้งขึ้นในวันที่ 1 พฤศจิกายน คริสต์ศักราช 1969 โดยมีบริษัทแรกก่อตั้งขึ้นที่แคลิฟอร์เนีย รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา และเริ่มดำเนินธุรกิจในด้านการผลิตวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ต่อมาในปีคริสต์ศักราช 1972 บริษัทได้เปิดตัวชิปประมวลผลของตนที่เรียกว่า AMD M2501 ซึ่งเป็นชิปที่ใช้สำหรับการควบคุมการทำงานของพอร์ต Input และพอร์ต Output ในระหว่างกำลังเติบโตและพัฒนาตัวเอง ในปีคริสต์ศักราช 1980 AMD ได้เปิดตัวชิป Intel 8086 และ Intel 8081 ซึ่งเป็นชิปที่คอมพิวเตอร์ส่วนตัวรุ่นแรกของ Intel และได้สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในตลาด ในอีกไม่นานหลังจากนั้น ในปีคริสต์ศักราช 1982 AMD ได้เปิดตัวชุดชิปของตนที่ใช้สำหรับบอร์ดเมนบอร์ด ที่เรียกว่า AMD 9080 ซึ่งมีความสามารถในการทำงานที่มีประสิทธิภาพ และมีราคาที่เป็นไปได้ ในช่วงปีคริสต์ศักราช 1990 AMD เริ่มเปิดตัวชิปของตนในตลาดที่ใหญ่ขึ้น เริ่มต้นจากชิปที่ใช้เทคโนโลยี 32 บิต เช่น AMD AM386 และ AMD AM486 ที่ได้รับความนิยมในตลาดทั่วไป และในปีคริสต์ศักราช 1996 AMD เปิดตัวชิปแบบ 64 บิต อย่าง AMD K6 ซึ่งเป็นการกระตุ้นให้ตลาดมีความสนใจมากขึ้นต่อบริษัทนี้ ในปีคริสต์ศักราช 2000 AMD เข้าสู่ตลาดระดับสูงอย่างเต็มตัว โดยการเปิดตัวชุดชิป Athlon ซึ่งเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมในวงการเกมเมอร์ และการใช้งานที่ต้องการประสิทธิภาพสูง และในปีคริสต์ศักราช 2003 AMD เปิดตัวชุดชิป Opteron ที่ใช้เทคโนโลยี 64 บิต ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดที่เป็นที่นิยมในตลาดการจัดเก็บข้อมูลและเซิร์ฟเวอร์ ด้วยความสำเร็จในองค์กรของตัวเอง AMD ได้สร้างชื่อเสียงให้กับตนเองในวงการเทคโนโลยี และเป็นอีกหนึ่งคู่แข่งหลักของ Intel ในตลาด จุดเด่นของ AMD คือความคุ้มค่าต่อราคา โดยเฉพาะด้านประสิทธิภาพแบบ Multi-Core ที่สูงกว่าคู่แข่งในราคาเดียวกัน เหมาะกับงานที่ต้องประมวลผลหลายอย่างพร้อมกัน นอกจากนี้ AMD ยังมีเทคโนโลยีล้ำสมัย เช่น 3D V-Cache ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเล่นเกม แพลตฟอร์มที่รองรับการอัปเกรดในระยะยาว และการออกแบบที่เน้นการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ AMD รายงานผลประกอบการไตรมาสแรกปี 2025 ด้วยรายได้รวม 7,438 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น 36%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยมีกำไรสุทธิแบบ GAAP 709 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น 476%ขณะที่กำไรสุทธิแบบ Non GAAP อยู่ที่ 1,560 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น 55%จากปีก่อน กำไรต่อหุ้นหรือ EPS แบบ Non GAAP อยู่ที่ 0.96 ดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น 55%เช่นกัน ส่วนอัตรากำไรขั้นต้นแบบ Non GAAP อยู่ที่ 54%สูงขึ้นจาก 52%ในปีก่อน
ผลประกอบการแยกตามกลุ่มธุรกิจ Data Center รายได้ 3,674 ล้านดอลลาร์ บวก 57%จากปีก่อน เติบโตจากยอดขาย GPU AI AMD Instinct และ CPU AMD EPYC Client และ Gaming มีรายได้รวม 2,941 ล้านดอลลาร์ บวก 28%โดยรายได้จาก Client บวก 68%จากความต้องการ CPU Ryzen รุ่นใหม่ ส่วนรายได้จาก Gaming ลดลง 30%เนื่องจากยอดขายชิปสำหรับเครื่องคอนโซลที่ลดลง Mbed รายได้ 823 ล้านดอลลาร์ ลดลง 3%จากความต้องการตลาดที่ผันผวน ลิซ่าซู CEO ของ AMD ระบุว่า เราเริ่มต้นปี 2025 มาได้ดีมาก ด้วยการเติบโตแบบปีต่อปีเพิ่มขึ้นเป็นไตรมาสที่ 4 ติดต่อกัน เพราะความแข็งแกร่งของธุรกิจหลัก และแรงผลักดันในด้าน Data Center และ AI พร้อมย้ำว่าบริษัทยังคงมุ่งเน้นขยายการเติบโตอย่างมั่นคง แม้เผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจ และข้อกำหนดด้านกฎระเบียบที่เข้มงวดมากขึ้น คู่แข่งของ AMD AMD กับ Intel ต่างกันยังไง AMD และ Intel เป็น 2 บริษัทผู้ผลิตชิปประมวลผลที่มีความแตกต่างกันในหลายด้าน เช่น 1. สถาปัตยกรรม 2. ประสิทธิภาพ ความแตกต่างในประสิทธิภาพระหว่าง AMD และ Intel อยู่ที่รายละเอียดของการออกแบบและสถาปัตยกรรมของชิป โดยปกติแล้วทั้งสองค่ายจะมีการทดสอบประสิทธิภาพระหว่างทั้งสองบริษัท เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเปรียบเทียบและเลือกซื้อได้ตรงตามความต้องการ 3. ราคา 4. การเชื่อมต่อ 5. รองรับเทคโนโลยีใหม่ AMD และ Intel ค่ายทั้งสองมีการสนับสนุนและการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ อยู่เสมอ ซึ่งอาจมีผลต่อความสามารถในการรองรับเทคโนโลยีล่าสุด และการอัปเกรดในอนาคต การเติบโตระยะยาวของ AMD มีศักยภาพสูงจากการขยายตัวของธุรกิจ AI เซิร์ฟเวอร์ และตลาด PC แม้จะมีอุปสรรคระยะสั้นจากกฎระเบียบจีนและคู่แข่ง แต่การพัฒนาชิป AI รุ่นใหม่ๆ การขยายฐานลูกค้า AI และ Data Center เช่น Oracle Tesla และ OpenAI รวมถึงการฟื้นตัวของตลาดเซมิคอนดักเตอร์ดั้งเดิม เช่น PC และ Gaming เป็นปัจจัยสนับสนุนการเติบโตในอนาคต โดยสรุป AMD กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วจากความต้องการชิป AI และ CPU สำหรับเซิร์ฟเวอร์ แม้ในระยะสั้นยังไม่สามารถแซงหน้าคู่แข่งอย่าง NVIDIA ในเรื่องของมูลค่าตลาด และความเป็นผู้นำได้ แต่ด้วยศักยภาพในการขยายส่วนแบ่งการตลาดและมูลค่าหุ้นที่ยังมีโอกาสเติบโต AMD จึงถือเป็นคู่แข่งที่น่าจับตามองไปจนถึงปี 2030 สำหรับนักลงทุนระยะยาว AMD ถือเป็นหนึ่งในหุ้นที่มีความสมดุลระหว่างมูลค่าและศักยภาพการเติบโตได้อย่างน่าสนใจ เนื่องจากยังซื้อขายอยู่ที่อัตรา PE ล่วงหน้าที่ไม่สูงนัก เมื่อเทียบกับบริษัทอื่น ๆ ในอุตสาหกรรมเดียวกัน อย่างไรก็ตาม หุ้น AMD ก็มีความผันผวนไม่น้อย เพราะอยู่ระหว่างการเปลี่ยนทางจากบริษัทที่เน้นเพียง CPU ไปสู่การเป็นผู้ท้าทายรายใหญ่ของ NVIDIA ในหลาย ๆ ด้านของการประมวลผล AI เส้นทางราคาหุ้นจึงมีแนวโน้มขึ้นลงแรง โดยเฉพาะในช่วงที่มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ รายงานผลประกอบการ หรือมีการเปลี่ยนแปลงเชิงมหภาคในอุปสงค์ของตลาดเซมิคอนดักเตอร์ สำหรับนักลงทุนที่เน้นความปลอดภัยหรือไม่ถนัดการลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีที่มีความเสี่ยงสูง NVIDIA อาจดูเป็นตัวเลือกที่มั่นคงกว่า เนื่องจากมีความเป็นผู้นำที่ชัดเจนและขนาดธุรกิจที่ใหญ่โต สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้มากกว่ามองในระยะยาว 5-7 ปีข้างหน้า AMD คือหนึ่งในหุ้นที่มีศักยภาพสูงและน่าจับตามองในฐานะม้ามืดแห่งวงการ AI และฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป คิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันได้นะครับ